สมัครงานกันเป็นร้อยแต่ทำไมไม่ได้งาน ก็นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่ในสังคมทำงานกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ในตอนนี้ แต่ถ้าบอกว่าสมัครงานเป็นร้อยแล้วไม่ได้งานเนี่ย เราคงต้องมาดูในรายละเอียดก่อนว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่าเอาแต่จำนวนเป็นตัวตั้งนะครับเราต้องมาดูคุณภาพและวิธีการที่เรา สมัครงานด้วยหรือสัมภาษณ์งานด้วย ที่ไม่ได้งานเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันก็มีสาเหตุนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นอะไรบางอย่าง ที่เราไม่เข้าใจกติกาหรืออะไรบางอย่าง ที่เราไม่รู้ว่า ตลาดงานตอนนี้เขากำลังมองอะไรอยู่ เดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบกันนะครับว่าเหตุผลอะไรบ้าง ที่สมัครงานไปแล้วเนี่ย มันวืดนะฮะหรือสมัครงานไปแล้วไม่ได้งานนั่นเองนะครับ ก็ผมก็รวบรวมมานะครับจากทั้งข้อมูลทั้งในโลกออนไลน์รวมถึง ข้อมูลที่ผมได้พูดคุยกับพี่ๆน้องๆในวงการ HR นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเดี๋ยวเราได้ฟังตอนนี้นะครับจากรายการเช้านี้ที่ทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่เราไม่ควรทำ และถ้าเราทำตามนี้ได้ ไม่ใช่สิถ้าเราไม่ทำตามที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาส ได้งาน ง่ายขึ้นนะครับ เริ่มประเด็นแรกเลย กลุ่มแรกนะครับปัญหาแรกที่เจอบ่อยที่สุดก็คือกลุ่มยิงกราดนะครับก็คือเรซูเม่นี่เปรียบเสมือนอาวุธใช่ไหมเราก็ส่งไปด่าเลย ส่งไปแบบไม่ได้คัดกรองก็คือสมัครมัน101 7ย่านจ็อบนะก็คือสมัครทุกงาน นะครับไม่ได้ดูเลยว่า ประสบการณ์ของเราคุณสมบัติของเราเนี่ยมันเข้าข่ายมันตรงกับงานที่สมัครไหม อันนี้อันตรายเพราะว่าคนบางทีเราอาจจะมักง่ายเล่นของง่ายนะครับส่งไปรัวๆเลย แน่นอนครับ success rate มันก็ต่ำ นะฮะอันนี้ เยอะเยอะมากเพราะว่า เราไม่ได้คัดกรองพอเราส่งไปสัวๆปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า เขาก็จะคัดคนที่ใกล้เคียงที่สุดเข้ารอบสัมภาษณ์ไอเราเนี่ยส่งไปบางทีไม่มีอะไรตรงเลยมันก็ต้องโดนเขี่ยออกอยู่แล้วนะฮะดังนั้น ตรงนี้อย่าทำนะครับ เวลาจะสมัครงานก็แนะนำว่าเราดูตัวเราเป็นหลักจบด้านไหนมาทำงานด้านไหนมาประสบการณ์ด้านไหนมา ให้เลือกงานที่ เขากำหนดคุณสมบัติ ที่เรามีให้มากที่สุดความหมายคือถ้างานนั้นเนี่ย โอ้โห requirement ก็คือทั้งสายงานที่เราทำงานอยู่ประสบการณ์ก็จำนวนปีก็ใกล้เคียงที่เรามี แถมดู background ที่เราจบมาด้านนั้นอีกอันนี้มีลุ้น สมัครไปโอกาสถูกเรียกก็มีสูงที่จะเข้ารอบถัดไปนะครับ อันนี้ประการที่1ครับประเภทยิงกราดนะครับ ประเภทที่2เขาเรียกประเภทเจอต่อนะครับประเภทที่2ส่งไปแล้วเจอต่อก็คือ งานเนี่ย แหมเราอาจจะมีคุณสมบัตินะ ได้นะ พอได้อยู่ แต่บังเอิญว่า แม่งานนั้นมันมีเป็นงานที่มีการแข่งขันสูง เราเลยเจอตอไงครับ คือบางทีเราว่าเราดีแล้ว แต่ว่าพองานเนี่ยมันมีแต่คนอยากได้ นึกง่ายๆครับ บริษัทดีๆ งานดีๆ ไม่ใช่เราคนเดียวอะที่เราอยากได้ มันก็มีคนอื่นอยากได้ใช่ไหมพอมีคนอื่นอยากได้ มันก็ต้องเจอการแข่งขันที่มันเดือดระอุ Red Ocean พอการแข่งขันสูง มันก็เลยทำให้โอกาสที่เราจะแพ้ ตั้งแต่รอบแรก ก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับ บางงานมันน่าตกใจนะครับ ข้อมูลที่เคยมีนะครับ เพื่อนเล่าให้ฟังว่า เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ประกาศรับสมัครงานเนี่ย ประมาณสัก 2-3 ตำแหน่ง ในงานด้านนี้ ปรากฏว่า คนสมัครกัน 400-500 คน แต่เอาแค่ 2-3 ตำแหน่ง งั้นมันก็ยากใช่ไหม ถ้าเราเป็นหนึ่งใน 400-500 โอ้โห มันก็แม่ลุ้นกันเหนียวนะฮะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยเรื่องของการแข่งขัน แต่ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย งานที่เราอยากได้ งานที่เราอยากทำแล้วเราจะไม่ส่ง ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ก็ส่งไปครับ ส่งไป แต่ก็ต้องทำใจว่ามันมีโอกาส ได้และมีโอกาสไม่ได้สูงเช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรา ดูจาก job description ที่เขารับสมัครงานแล้วเราใส่เต็มข้อ เรามีของเต็มเหนียว การเข้ารอบลึกๆมันก็มีแน่ และเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างความแตกต่าง แล้วก็สร้างความโดดเด่นตอนสัมภาษณ์ดีกว่านะครับ ไปแล้วนะสองข้อ ข้อแรกไอ้กลุ่มยิงกราดเนี่ย ไปก่อนเพื่อน กลุ่มที่สองยิงแล้วเจอต่อ ก็มีลุ้นแต่โอกาสมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและประสบการณ์ที่เรามีนะครับ อันถัดมา คือ อันนี้ก็น่าสงสารนะเขาเรียกว่า ของดีมีอยู่ในมือแต่ ทำแพคเกจจิ้งออกมาไม่น่าดูเงี้ยคือกลุ่มนี้ก็คือทำเรซูเม่ออกมาไม่น่าสนใจนั่นเองคือตัวเองยังมีความสามารถทุกอย่างนะบางทีมีน้องๆหลายๆคนโอ้โหเก่งที่หมายเลยวะคนนี้สุดยอดเลยนะ แต่ว่า ทำไมมันหางานยากพอคุยไปคุยมา ขอดูเรซูเม่ตกใจ ถ้าไม่รู้จักมาก่อน ดูจากเรซูเม่ปุ๊บไม่เอาละเขี่ยทิ้งทันทีเลยว่า ก็ดูไม่น่าสนใจไม่มีอะไรโดดเด่นอะไรไฮไลท์ที่ตัวเองมีก็ไม่ได้ใส่เข้าไป เขาว่ากันว่านะครับเรซูเม่เนี่ย มันเหมือนเป็นนามบัตร ที่บ่งบอกศักยภาพของตัวเราให้คนที่ไม่รู้จักเราเนี่ยได้รู้จักนะดังนั้นเนี่ย HR เขาก็มนุษย์นะ เขาก็คงจะต้อง เลือกดูอะไรที่มันน่าดูใช่ไหม แล้วถ้าวันวันหนึ่งมีคนส่งไป 400-500 อันอย่างเงี้ย หรือในหนึ่งตำแหน่งงานมีคนสมัครเข้าไป 400-500 คนอย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะดูแบบพินิจพิจารณาทุกเรซูเม่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องมีหลักการแพ้คัดออกแบบเป็นเข่งๆก็คือเขาอาจจะดูแป๊บเดียวเอง ในบทความบางที่นะครับที่ต่างประเทศเขาบอกว่า ค่าเฉลี่ยของ HR เนี่ย หยิบเรซูเม่ออกมาหรือว่าดูจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย ใช้เวลาแค่ 5-7 วินาทีเอง ดูปุ๊บไม่มีอะไรสะดุดตาก็คือเทเลยนะฮะดังนั้น เราเก่งนะ มีความสามารถ แต่ packaging เราไม่ดี ดังนั้นนึกง่ายๆ คนก็ไม่รู้จักเรา packaging ตัวเราอันดับแรกก็คือเรซูเม่นั่นแหละ ถ้าเรซูเม่มันไม่น่าสนใจทำให้คนอยากเปิดกล่องนี้ เพื่อจะมาดูตัวเราแท้ๆเนี่ยก็อดเหมือนกันนะครับ ดังนั้น ทำให้มันน่าสนใจนะครับ เทคนิคต่างๆ ในการทำให้เรซูเม่น่าสนใจมีเยอะแยะครับ หาดูได้ในโลกออนไลน์เลย แต่ถ้าเกิดว่า หาไม่ได้ มาคอมเมนต์กันมา เดี๋ยวจะหาคนมาตอบให้ว่าทำยังไงให้มัน stun ทำยังไงให้มันโดดเด่นนะครับ ว่ากันไปตามนั้นเลยนะฮะ ไปกันต่อมีอะไรอีกตัวที่4นะ อันนี้เป็นเรื่องของ คุณสมบัติละ คุณสมบัติไม่ตรงปกนะครับ หรือคุณสมบัติตัวเราอ่ะไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการรับนะไม่ตรงกับงานที่สมัคร ก็มันก็มาจากกลุ่มยิงกราดนั่นแหละ แต่ว่ากลุ่มนี้อาจจะไม่ได้ยิงกราดมาก แต่เห็นว่าตำแหน่งชื่อมันดูน่าสนใจ อาจจะมีความใกล้เคียงบ้าง แล้วก็ไม่ได้ดูรายละเอียดข้างในว่าเขากำหนดเรื่องอะไรเอาไว้บ้างนะครับ ก็ขอเตือนกันอีกครั้งนะครับ เพราะทุกคนจะพลาดตรงนี้กันเยอะมาก เรื่องของคุณสมบัติไม่ตรงกับงานที่สมัครเนี่ย อยากให้ดูนิดนึงก่อนจะสมัครงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขามีกี่ข้อเนี่ย เราต้อง list ออกมาแล้วก็มาเทียบกับตัวเรานะว่าเรามีตรงทุกข้อไหม มีอย่างน้อยต้องเท่ากับขั้นต่ำที่เขาต้องการก่อน ถึงจะกล้าส่งไปนะ แต่อย่าส่งไปก่อนแล้วไปลุ้นนะครับ แบบนี้มันก็จะทำให้เราเหนื่อยฟรี แล้วเสียใจตามอีกว่าทำไมเราไม่ได้รับโอกาสนะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง และไอ้พวก over ใส่สเปค over ก็ต้องระวัง packaging ดูดี over เรื่องคุณสมบัติ แต่สุดท้ายเป็นไง ไม่ตรงปกตอนสัมภาษณ์แล้วก็แห้วอยู่ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง เขาจับได้ว่าเราโกหก เขาจับได้ว่าเรา bluff เขาเนี่ย เรียบร้อยก็ไม่ได้อีกเผลอๆอาจจะถูกแบล็คลิสต์ได้เหมือนกันนะครับ ว่าคนประเภทนี้ไม่ควร เรียกมาสัมภาษณ์อีกในอนาคตก็ได้ นะฮะ อันถัดไปนะฮะนี่ก็คือเรียกเงินเดือนสูงเกินไปนะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ข้อนี้ผม คุยกับพี่ๆน้องๆ HR ผมบอกเฮ้ยก็ต้องเข้าใจเปล่าว่าคนเขาจะย้ายงานอ่ะ มันก็เป็นธรรมดาไหมที่เขาต้องการรายได้ที่มากขึ้น แต่เพื่อนพี่ๆน้องๆ HR ก็บอกว่า แต่บางครั้งมันเรียกสูงเกิน กว่าความสามารถที่มีไง อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง คือการย้ายงานเนี่ยเราเข้าใจนั่นแหละ เราก็เหมือนกับว่าไหนๆย้ายแล้วมันมีความเสี่ยง ไหนๆย้ายแล้วมันก็ต้องไปเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่าง มันก็ควรจะต้องได้อะไรที่มากขึ้น เพื่อจะเป็นแรงจูงใจใช่ไหมแต่การที่จะได้มากมากเท่าไหร่เนี่ยผมว่าเราก็ควรจะต้องมีจุดที่มันไม่น่าเกลียดมากนัก เปอร์เซ็นต์ผมคงบอกไม่ได้ แต่ว่าพูดคุยกันดีๆนะครับ เพราะถ้าเกิดมีการต่อรองเงินเดือนนี้มัน ถือว่าเราเนี่ยใกล้เคียงจะเข้าวินแล้วนะ แต่หลายคนตกวินเพราะว่า <laughs> เรียกสูงเวอร์เกินเหตุ แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่า room for negotiation ก็คือไม่มีอะไรให้เขาต่อรองได้เลย บริษัทเขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้นี่หวังแต่เงินก็ไม่เอาดีกว่า ก็อาจจะไปเลือก คนอื่นถัดไปที่อาจจะมีความเหมาะสมใกล้เคียงมากกว่าเราก็ได้ ดังนั้น เงินเดือนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการวัดใจนะครับ จะมากจะน้อยจะได้เท่าไหร่เนี่ยผมว่า อย่าปิดประตูว่าต้องได้เท่านั้นเท่านี้ อย่าปิดประตูไม่ให้เหลือช่องว่างในการต่อรองเลย เพราะข้อจำกัด ของบริษัทใหม่ เขาอาจจะมีฐานเงินเดือนไม่ได้สูง ไม่สามารถให้เราได้มาก <coughs> อย่างที่เราต้องการนะครับ ก็เข้าใจเขาด้วยนะครับ แล้วก็บอกบริษัทว่าให้เข้าใจเราด้วยก็ได้นะ ต่างคนต่าง มี พื้นที่ที่ให้ ต่อรองได้บ้าง มันจะได้จบสวยๆนะครับ ไม่งั้น อดอีกฮะ อดอีก แล้วมันน่าเสียดายนะ <coughs> อันนี้6สัมภาษณ์แล้ว มันไม่คลิกว่ะ สัมภาษณ์แล้วมันไม่โดน สัมภาษณ์แล้วมัน chemistry มันไม่ได้ อันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นความผิดของน้องๆนะครับ ที่คุณสมบัติได้ ผ่านเข้ารอบไปสัมภาษณ์ น้องเก่งน้องมีความสามารถเข้าใจครับ แต่บางทีผู้สัมภาษณ์เขาก็คนนะ หลายครั้งผมเองก็ไม่ใช่ไม่เคยโดนนะครับ คุณสมบัติดีทุกคนยอมรับหมด แต่ว่ามีคนที่อยู่ในวงสัมภาษณ์บางท่าน ไม่โอเคกับเรา ทั้งวงก็เลยจำเป็นต้องไปเลือกอีกคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจครับ เรื่องของ chemistry เรื่องของความประทับใจ เรื่องของ ถูกชะตาอย่างนี้มันเกิดขึ้นหมดนะครับ บางทีมันไม่มีหลักการและเหตุผลเท่าที่ควร มันเป็นเรื่องความรู้สึกที่เรามีต่อคนตรงหน้า เราอาจจะไม่ใช่คนที่เขารู้สึกดี อาจจะหน้าตาผิดระเบียบ หรือว่าอาจจะพูดอะไรออกไปแล้วบางคนเขาอาจจะไม่ชอบเนี่ยฮะมันก็อาจจะทำให้เราฟาว แบบที่เราไม่ได้ผิดอะไร ก็ได้ ก็ถึงบอกว่าอย่าไปคิดมากกับการที่พลาดงานใน สมมุติว่าเจอปัญหาแบบนี้ก็ให้มองข้ามไป ที่อื่นยังมีครับ อย่างน้อยสมัครที่นี่แล้วที่นี่เรียกเราจนเข้ารอบสุดท้าย แต่เขาไม่เอา เพราะว่า ไม่ถูกชะตาหรือมันไม่คลิกไม่ต้องเสียใจ แสดงว่าจะไปที่ไหนไม่ยากแล้ว เพราะว่าเราสามารถทะลุได้หมดแล้ว ถ้าจะสมัครงานในสายนี้ผ่านแน่นอน แต่ก็ไปลุ้นรอบสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ คงไม่มี ไป10ที่10ที่ไม่คลิกเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ใจรุ่มๆนะยังไงไปได้แน่นอน นะครับ ข้อที่7นะครับ คือ เดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของการทำเรื่องของ attitude test นะ แล้วก็ มีบททดสอบเรื่องทัศนคติก่อนเพื่อจะเช็คว่า เฮ้ยเราเนี่ยสามารถทำงาน เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรเขาได้ไหม มันอาจจะมาในรูปแบบเป็นคำถาม ที่ผู้สัมภาษณ์ถามเราสดๆก็ได้ หรืออาจจะมาในรูปแบบของ การให้ไปทำ survey ในระบบก็ได้นะครับ มันก็เป็นการวัดว่าเข้าได้ฟิตกับองค์กรหรือไม่ฟิตกับองค์กร ตรงนี้มันก็จะมีความท้าทายเหมือนกัน เพราะว่า ผมก็คงสรุปได้ไม่ชัดเจนนะเพราะว่าผมก็ฟังมาหลายสายว่า มันก็ใช้ได้ในการคัดกรองบางคนก็บอกก็ใช้ได้ไม่จริงสักเท่าไหร่ อันนี้ผมก็เคยทำแต่ก็ไม่รู้ว่า ผู้สัมภาษณ์เอาตรงนี้มาเป็นน้ำหนักมากถึงขนาดจะคัดคน ไม่ให้เข้ารอบลึกๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คงต้องแล้วแต่องค์กรถ้าองค์กรไหนใช้เรื่องของ การทำแบบนี้ การทำควิสหรือการทำบทแบบทดสอบเรื่องของทัศนคติ attitude อะไรต่างๆก็แชร์กันมาได้นะครับเห็นหลายๆองค์กรยุคนี้ทำกันเยอะนะครับว่าเขาต้องการมั่นใจว่าถ้าเลือกคนคนนี้แล้วเนี่ย ใช้ได้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรได้ฟิตกับ ธรรมเนียมปฏิบัติขององค์กรได้เป็นต้นคือเดี๋ยวนี้ มันแปลกคือสมัยผมเนี่ย ผ่านเข้ารอบสุดท้ายก่อน แล้ว ตอนที่จะเจรจารอบสุดท้ายเขาจะให้ทำตรงนี้ แล้วถ้าผ่านปุ๊บก็จะเลือก นะครับ คืออาจจะมี shortlist เข้าไปแล้ว2คนแล้วให้ทำทั้งคู่แล้วค่อยเลือก โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวเลือกแต่เดี๋ยวนี้เขามีตั้งแต่ให้ทำก่อนด้วยซ้ำ ก่อนเรียกมาสัมภาษณ์ก็มีหรือสัมภาษณ์ในระหว่างมาสัมภาษณ์ก็ให้ทำด้วย แล้วค่อยเลือกก็มีนะครับ นะฮะ อันที่8เขาเรียกว่า กลุ่ม ไม่เตรียมตัวคือผ่าน packaging resume ดูดีหมดแต่ไม่เตรียมตัวไปสัมภาษณ์แล้วไปสัมภาษณ์แบบไม่เตรียมตัวนี่มันเสี่ยงมาก มันก็ มีทั้งอาการวิตกกังวลประหม่าอยู่แล้วเพราะเราต้องคุยกับคนที่เราไม่รู้จักมาก่อน นะครับแล้วเราคาดหวังว่าเราจะได้อยากจะได้งานใช่ไหมล่ะ มันก็อาจถ้าเตรียมตัวไม่ดีเนี่ยการตอบคำถามก็อาจจะมีปัญหาได้ เราอาจจะนึกเหตุผลไม่ทันเราอาจจะนึกตัวอย่างได้ไม่ดีเราอาจจะตอบบนพื้นฐานที่ทำให้ตัวเราดูแย่ได้ง่ายเพราะการที่ไม่เตรียมตัวตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ จำเป็นนะครับผมว่าการสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะไปสัมภาษณ์งานที่ไหนบริษัทจะเล็กจะใหญ่ส่งไปแบบสัวๆแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่เราก็ต้องให้เกียรตินะถ้าเขาเรียกเราไปสัมภาษณ์ก็ไปเถอะนะฮะถ้าไปได้ก็ไปเถอะลางานได้ก็ไปเถอะแล้วก็ไปซ้อมหน่อย ไปฝึกหน่อย ไปทดลองหน่อยนะครับว่าเราจะต้องเจอคำถามอะไรเราจะต้องเตรียมตัวตอบอะไรเงี้ย เตรียมไปก่อนฝึกไปก่อนนะครับ แล้วคนที่ทำได้ดีเท่าที่ผมเห็นก็คือต้องผ่านการสมัครงานสัมภาษณ์งานมาสัก 3-4 ครั้งนะมันก็จะเริ่มเดาทางได้แล้วแหละว่ากลุ่มคำถามเนี่ยจะประมาณไหน แล้วก็ ความตื่นเต้นความประหม่ามันก็จะค่อยๆลดลงไปเพราะว่าเราเคยผ่านมาแล้วแต่ถ้าเป็นน้องๆที่เพิ่งจบ หรือ ยังไม่ได้เริ่มทำงานเนี่ยก็อาจจะมีความวิตกกังวลแล้วก็ตื่นเต้นงั้นแนะนำว่า ถ้าจะลดความวิตกกังวลลงไปได้บ้างก็คือเราก็ต้องเตรียมตัวเนาะ ซ้อมกันนิดนึงนะครับว่า หาข้อมูลมากหน่อยงานที่จะไปสมัครบริษัทที่จะไปสมัครหรือบริษัทที่จะไปสัมภาษณ์ งานที่จะต้องไปสัมภาษณ์มันยังไงอะไรนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษแน่นอนเราจะถูกทดสอบแน่ ตอนที่ไปสัมภาษณ์งานใครที่ ขี้โม้ว่า ในเรซูเม่ว่าภาษาอังกฤษระดับเป็นยังไงเนี่ยอันนี้อันตรายมากเขาจะทดสอบแน่นอน ว่าเราได้จริงหรือเปล่าอย่างน้อยๆก็ต้องซ้อมเรื่องการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษเล่าประสบการณ์ต่างๆความตั้งใจเป้าหมายชีวิตอะไรก็ว่ากันไปพวกนี้ต้องเตรียมไว้เลยนะครับนะฮะ อันที่9นะครับ อันนี้ไม่รู้นะน่าจะอันที่9แล้วเนาะหรือ8หรือ9นี่แหละนะครับพูดไปเรื่อยๆก็ลืมตัวเลขนะฮะ บางทีเราเป็นพวกประเภท ดีเบอร์นั้นเลยนะเขาเรียกว่า over qualify ก็เจอเหมือนกันนะครับคนที่ อย่างประสบการณ์ส่วนตัวมี candidate หลายคน ความสามารถเยอะเกินตำแหน่งที่สมัครเข้ามา บางทีเราก็อดสงสัยไม่ได้เอ้ยทำไมวะ ตำแหน่งปัจจุบันน้องเขาก็ใหญ่โตอยู่แล้วนะทำไมถึงอยากจะมาทำตำแหน่งที่มันลดลงอ่ะตำแหน่งมันต่ำลง อันนี้ก็น่าสนใจบางทีคุณสมบัติมันเกินกว่าตำแหน่งที่เรารับ มันก็ ต้อง ถ้าอย่างเงี้ยบางครั้งผมก็ต้องเรียกมาคุยนะก็อยากรู้ปัญหาจริงๆเราก็อยากได้นั่นแหละเพราะว่าเขาก็เก่งกันแหละแต่ว่า สุดท้ายมันมาตายตรงที่ว่า เงินเดือนมันสูงแล้วการที่จะเอาเขาเข้ามาในองค์กรเนี่ยมันจ่ายไม่ไหวเพราะตำแหน่งที่เราจะรับเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ต่ำกว่าตำแหน่งที่เขาทำงานอยู่ เหตุผลที่คนเหล่านี้ อยากย้ายก็เพราะมันเบื่อครับเบื่องานที่เก่าอยู่มานานก็อยากจะหาอะไรที่มันท้าทายคราวนี้ถ้าสมัครงานในตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ย มันก็จะหายากเขาก็เลยมาสมัครงานในตำแหน่งที่น้อยลงมาหน่อยแต่ปัญหามันติดที่เงินนี่ไงก็ให้เขาได้ไม่มากพอไงมันก็เลยไม่จบดีลนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่า เราอาจจะฟาวหรือเราอาจจะวืดได้ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนงานจริงๆ ก็ต้องยอมรับที่จะเงินเดือนเพิ่ม ในที่ใหม่อาจจะน้อยน้อยสักหน่อย ถ้าอยากจะเปลี่ยนงานเพราะบางทีเขาจ่ายไม่ไหวไงนะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับที่เจอบ่อยซึ่งไม่ได้เป็นความผิดพลาดของคนสมัครงานอย่างพวกเรานะครับก็คือ บางบริษัทเนี่ยก็ไม่อยากไปโทษเขานะแต่เขาก็เห็นว่าทำกันบ่อย ไม่ได้ต้องการคนจริงๆอ่ะแต่ประกาศรับสมัครงานไปอย่างนั้นแหละ คือลงไปอย่างนั้นแหละเพื่อเช็คเรตติ้งบริษัทตัวเองแล้วคนก็แห่ไปสมัคร ก็ไม่ได้รับจริงไง ก็แค่ เป็นตำแหน่งงานอาจจะเป็นตำแหน่งงานในอนาคต ก็แค่เก็บ เรซูเม่ไว้ก่อน แต่ก็ยังไม่สรุปว่าจะรับจริงไงก็จะไม่เรียกสัมภาษณ์ก็เหมือนกับว่าตอนนี้กลายว่าเราก็จะส่งไปคนเป็นร้อยเป็นพันก็ส่งกันไปหมดแต่เขาก็ไม่เลือกนะ ว่าจะเรียกใครมาสัมภาษณ์แต่เก็บไว้ก่อน มันอาจจะเป็นตำแหน่งในอนาคตอันใกล้นะครับซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีงานเกิดขึ้นจริง ก็เลยไม่เรียกไปสัมภาษณ์นั่นเอง ก็ทั้งหมดทั้งปวงก็ มาเล่าสู่กันฟังว่านี่ก็คือเป็นปัญหา แล้วก็เป็นอาการนะที่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่พวกเรานี่แหละ ที่ทำออกไปแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เราไม่ได้งานและบางส่วนก็เป็นจากองค์กรด้วยที่ อย่างเช่นที่บอกไปแล้วก็คือว่า ประกาศไปก่อนแต่ไม่ได้รับจริงนะตำแหน่งอาจจะเป็นตำแหน่งอนาคตก็เป็นไปได้นะฮะก็ถ้าเราเรียนรู้แล้วก็รู้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า โอกาสที่เราจะสมัครงานแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ได้งานสูงขึ้นแน่นอน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ กำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มองหางานใหม่นะฮะ ก็ สู้ๆนะครับโอกาสยังมีเสมอเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ถึงขนาดเลวร้ายจนไม่มีงานดีๆให้เราสมัครนะครับมันอยู่ที่เราแล้วแหละว่า ไม่ว่าเราจะสมัครงานตำแหน่งไหนคุณสมบัติของเราเนี่ย มันแน่มันเจ๋งมากพอที่เขาจะปฏิเสธไม่ได้หรือเปล่า สู้ๆนะครับทุกคน นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเช้านี้ที่ทำงานครับ สวัสดีครับ